สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้เราจะมาเพิ่มเติมจากคราวที่แล้วนะฮะแต่ถ้าใครดูคลิปนี้คลิปแรกเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ เกี่ยวกับตัวกันชน AT บวกพับสำหรับ MA นะฮะ อันนี้มีอัปเดตนิดนึงตรงนี้ว่าเราจะทำคานตบด้วยนะฮะเป็นตบของ AT นะฮะก็คือมันไปทั้งดวงเลยฮะไปแบบนี้เลยฮะทั้งดวง นะครับผม วิธีทำไม่ยากนะฮะทำอย่างไรไปดูกันเลย ในส่วนของขั้นตอนแรกนะฮะก็ ไม่มีอะไรมาก มันติ หลัง จะเป็น FRP หรือ High Grade ก็ได้ ถ้าใครดูติดตามคลิปผมมานานจะมีตัวทำคานตบแบบ High Grade หรือว่าตัวแขวนตุ้มของ Super 2นะฮะ อันนี้จะตัดเหมือนกันก็คือปีกข้างออกนะครับ แล้วก็ ตะไบขึ้นไปนะฮะ เหลือแค่ส่วนตรงนี้ไว้ ตรงนี้ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะฮะ ที่เหลือก็ ตัก เจีย และก็ตกแต่งให้เรียบร้อย จากนั้นทำยังไงต่อ เราก็เตรียม ตัว กันชน AT จากคลิปที่แล้วมานะฮะ ใครที่เพิ่งดูคลิปนี้คลิปแรกก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ ท้ายคลิปไว้นะฮะสำหรับ ทำตัว กันชนชุดกันชน AT บวกไอ้กันชนพับนะฮะ ส่วนวิธีประกอบก็ไม่มีอะไรมากร้อยน็อตขึ้นไปนะฮะ ร้อยน็อตขึ้นไป นะครับ แล้วก็ ใส่บูท2ข้อนะฮะ ใส่บูท2ข้อ แล้วก็ล็อก จากนั้นก็ ใส่ ตัวล็อกนัท ใครมีน็อตที่เป็น แหวนมีแหวนกันคายก็ใส่ได้นะฮะ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าสะดวกแบบไหนนะฮะ ก็จะได้ทรงมาประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ทำยังไงต่อนะครับ ก็ นี่นะฮะ ใส่ตัว กันชนหน้า Super X แล้วก็ร้อยน็อตขึ้นไปนะครับ นี่นะฮะแล้วก็สุดข้างสองข้างนี้ก็คือแขวนตุ้มห้อยลงมานะครับ เสร็จแล้วจะได้ทรงประมาณนี้นะฮะ แนะนำว่าจุดยึดตรงนี้ควรเป็นน็อตยาวนะ เพราะว่ามันจะต้องยึดกับตัว อันนี้เนาะบอดี้ใสอ่ะ ก็ต้องเป็นส่วนที่ยาวนิดนึงนะ อันนี้แค่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็เลยใช้น็อตสั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ล็อกด้วยตัวล็อกนัทนะฮะ จะได้ส่งมาประมาณนี้นั่นเอง แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นแขวนตุ้ม เราก็ต้องหาตุ้มมาแขวนโชว์เนาะ มาจัดไป ร้อยเสานะครับ แหวนรอง กันคาย แล้วก็น็อต ตัวเมีย นะฮะ ใส่คร่าวๆไม่ต้องใส่แน่น โอเค ยัดตุ้ม แล้วก็ล็อกนัด ล็อกนัด ถ้าไม่นัดก็ไม่ล็อก โอเค เสร็จ อ่ะ ประกอบร่างใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่นะครับ ฐานเดิมนะฮะ แล้วก็ ประกบเข้าไปเลยนะครับ ตามด้วยอะไร สปริงนะฮะ สปริง เรียบร้อยครับผม นี่นะฮะ เป็น พับ เป็น AT แล้วก็เป็นคานตบ ที่ตบ ยกทั้ง AT โอเคครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามสนับสนุนค่าไหลดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิป หรือจะ สนับสนุนตลอดด้วยการสมัครเป็นสมาชิกได้นะครับผม มีสมัครสมาชิกอยู่ใต้คลิปทุกคลิปที่ดูนะฮะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ